แผ่ห้างวังหนึงเลยครับ อยู่ข้างๆกันเอ้ย
นี่จะไข่ใหญ่ๆเนาะไข่ตรงๆห่อนแห้งโผด
เดี๋ยวนะโอ้ยสุดยอด ฝนตกมึกคอนสีแกงนี่หมดหายกว่าเก่าครับ
ฝนตกมาก แม่แดงหายค่ะ
แม่แดงเพิ่นกัด โอ้ยสุดยอดเลยไข่ ตรงๆเลย เทนี่เป่งหลายครั้งเลยครับห้างน้อยๆแต่เป่ง มีแต่เป่งน้ำตาล
กำลัง
แผ่ห้างวังหนึงเลยครับ อยู่ข้างๆกันเอ้ย
นี่จะไข่ใหญ่ๆเนาะไข่ตรงๆ
อยากจะเลือกออกมามา มาล้างแป้งออกจากไข่เพิ่น มันนี่มัน
หลายค่ะ
มันก็สมือเลย
มันมันเลยแล้วมึง
พุ่นจกโกเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้พาพี่น้องเขาโคเขาป้าหากินของสูงอยู่แล้วครับ สูงกับบ่สูงหรอกครับน้ำปลาห้างเพิ่นบ่สูงอยู่ต่ำๆน้ำทงหน้าจังห้างสูงครับ นะครับไปลุ้นน้ำกันกับตะเพ่งญาติมื้อนี้ ว่าสิมานบ่
ไปจ้า
ได้เยอะเท่าไหร่
เขา เขามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตาเพ็งกับยายอาจเนี่ยได้จ้าพี่น้อง ไป ลุยกับตาเพ็งเลยค่ะ บรรยากาศในป่าเนาะ โอ้ อารมณ์ดี ห้างนี้ห้างใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง อู้ อุ้ย
หางใหญ่และไข่ใหญ่ด้วยอู้หูอุ้ย
กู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 ยัดเจ้ายัดทกไม่สาวออกมาทีละ
อืม
อู้อู้ครบตา อุ้ยพี่น้อง
หางใหญ่ๆไข่ใหญ่ๆป้านันยังแต่ออกนอก แค่แยงอยู่
มันเป็นก่อนเนาะ อุ้ยก่อนจับกันไหวอยู่
ว่าสิพยายามให้มันตกลง นี่ยังออกนอกได้
เออ กัดอีก
อืม ทางนี้ขุ่มเลย
ผมเลยนะ อุ้ย
หนักคนโตนเลย
อุ้ย อุ้ย
พอจังสีจะ
เป็นแห้งกับคุมด
พอจังสีหาห้างกับเพื่อนได้
เออเออเอออุ้ยจังได้จังครบ
พอแบบนี้หาห้างกลับบ้านได้เลย
โอ้ยหมานแล้ว หมานห้างใหญ่ล่ะ ใครตรงล่ะ
นี่มาชมมาชม ชมชม ชมห้างนี้พี่น้องสุดยอดเลย
นี่
อะไรคือห้างนี้
ต้นเลย อุ้ย
ห้างเดียวพ่อก้อย
ห้างเดียวถ้วยหนึ่งเล้ย
เอ ย เดี๋ยวเอาไปหมด อู้
เห็นบ่พี่น้อง
ไข่งามๆตรงๆเลย
ไข่ ไข่ตรงๆเลยนี่เห็นบ่
หาห้างกับบานไหนเลยคันใดซ้ำนี่
เนาะ
หมู่นี่สามห้าง อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ นี่ห้างแง่วังหนึ่ง แผ่ห้างวังหนึ่งเลยครับอยู่ข้างๆกันเอ้ย
นี่จะไข่ใหญ่ๆเนาะไข่ตรงๆ
จะได้
โอ้ย
จะได้บริแท้โอ้บริแท้บริทายตอนแง่พี่น้อง โทรศัพท์หอนแห้งโทรศัพท์ว่าปิดใจเลย โอ้ยสุดยอด
หอนแห้งโผด
ฝนตกหมึกคอนสีแกงนี่หมดหายกว่าเก่าครับ
ฝนตกมาก แม่แดงหายค่ะ
แม่แดงเพิ่นกัด โอ้ยสุดยอดเลยไข่ ตรงๆเลย
อุ้ย
ครับ มามือนี้คุ้มหมานเลยครับ อยู่ใกล้กันเลยสองต้นหน่อยๆแต่ห้างใหญ่มือนี้ พอไข่ใหญ่พร้อม
โอ้ โอ้ห้างใหญ่ห้างละถวยเลย ไข่ละถวยเลย
มัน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 
นี่ แป้งกับโบเป็นใจ มดแดงกับเปียก แม่ก็หายพี่น้องมือนี่
สองห้าง ในสองห้างรู้เรื่องกระเบื้องเล่าพี่น้อง
สองห้างสองถาด
เห็ดกระด้างครับ เห็ดคอนบิน
เห็ดขอนบิน ขอนบินขอนลม ขอนกระด้าง ขอนขะย่อม เพิ่นออกในขอนขะย่อมเนาะ
อ่า มันตัวนี้สามสี่ห้างหน่อยๆพี่น้อง สิไข่บ่สิได้หลายปานใด ไข่น้อยหรือไข่ใหญ่
ไข่บ่
ใช่ใช่ผมว่าพี่ ผมว่าไง
ไข่พี่น้องไข่อยู่ อืมอืม ไข่น้อยๆห้างน้อยๆเพิ่นก็ไข่ ห้างใหญ่ต้นแน่ก็บ่ไข่ ห้างนี้อ่อนโตนกว่าหมู่เนาะ <coughs> อืม พันเมแดงหลายคัก โอ้ อืมอืม อืม อืม เอาละเอาละ เอาละเอา ห้างใหญ่อยู่น่ะ ห้าม มอง บ่ถือไล่ปองเขา กูลงโคบเลยวงนึงนี่
ส่งขึ้นขึ้นงาม
อืม ห้างเพิ่นหลายแห้งพี่น้อง เอาได้เฉพาะห้างต่ำๆ เขาปลาเกะกะห้างสูงเอาบ่ได้ดอกเอาไม้สาวสันมา อืม ห้างน้อยๆเปีงเปีงหลาย ไปไปเท
อืม นี่จะเป่งเลย
อุ้ยไตออกมาละตะเพ่ง
อืม นี่จะเป่งเป่ง
เปีงอ้อยต้อย อี อ
เป่งทั้งแม่นางเลย
ี
เทนี่เป่งหลายครั้งเลยครับห้างน้อยๆแต่เป่ง มีแต่เป่งน้ำตาล
นี่กำลังแกงใส่
พญาเพิ่น
ไก่
มีแม่เขียวเลยมีแต่แม่น้ำตาล เป่งมันจะมีสองสีทั้งไข่นางไข่ใหญ่เลย สีหาห้างน้อยๆสุดท้ายถาดสุดท้ายกับมานครับ แม่เป่งอีกคือเก่า
อืม
บัดสิกลับแห่งแต่พอ ไข่ก็งามครับ
ได้เวลา เมียนสัมภาระสิกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง
แบกขี่รถพี่น้อง
ได้แบกขี่รถมื้อนี้เอามอไซค์มาเนาะ วันนี้มาแค่สองคน
ปล่อยให้แม่เพิ่นออก สรุปผลงานของเรามื้อนี้ครับ มื้อนี้ถือว่ามันก็ซุมือเลย แม่เปียงผัดใส่ถุงยางครับ
สันต้นไตออกมืด
นี่เทสุดท้ายครับแป้งมด
แป้งกระมืดพ่อแป้ง
เทสุดท้ายของเราถาดสุดท้าย ก็ไปล้างไปใส่น้ำอยู่เฮือน เดี๋ยวใครเพิ่นสิแตกแป้งกับมด มื้อนี้มาแบบความมันเลยครับ มันก็ทุกคลิปทุกมือเลยเกือบเต็มกระติก
หมานกลัวสุดเทือ
ใครแม่นเอาใครแม่นตัวนี้มีแป้งใส่ก็คือสิเต็มติ๊กพอดีครับนี่ช่วงนี้ นี่มัน
ขึ้นก็ล่อเลยแล้ว
ไข่ใหญ่ ทั้งเสามา บ่เสาแล้วครับสวยเติมเลยมาบ่โทรศัพท์ก็บ่เป็นใจครับ ถ่ายใหม่ๆฮ้อนถ่ายไปก็บ่ได้
ห่อนเนาะ ถ่ายใหม่ๆกะถ่ายบ่ได้เลยห่อน
เครื่องเพิ่นฮ้อนแห้ง แต่เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับวันนี้ถือว่าหมาน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจแต่เพียงขยายมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม ถือว่ามาอีกมือหนึง อาหารแผนสูง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วจ้า
ทั้งเจ็บทั้งแสบ
อยากกินอาหารสันสูงกะ
แต่ก็แสบอร่อย
ยากแน่แหละพี่น้องอดทน จังได้กินอาหารสันสูงหายาก
ราคาแพงนำ
แม่นจ้ะ
ส่วนจะได้กินก็ทั้งเก็บทั้งแสบ <laughs>